ฝนตกเลยวันนี้ ตอนนี้ฝนตกแรงมากทุกคน ตอนนี้พี่ดิวมาหลบฝนนะครับ อยู่ร้านกาแฟ ร้านกาแฟอะไรเนี่ย
ร้านกาแฟป้าแดงค่ะ
ร้านกาแฟป้าแดง แล้วฝนตกแรงมากเลยนะ สวัสดี
จ้า
แม่ค้าเหรอครับ อ๋อ แม่เป็นเจ้าของร้านเหรอ
แล้ว
อ๋อ
แล้วเนี่ยเนี่ย
เอาชา มีชาไทยไหมจ๊ะ
นี่มาจากไหนเนี่ย
มากินกาแฟครับ
โอ้
<laughs> เอาเอาชาไทยแก้วหนึ่งจ้ะ
เนี่ยเราขายตามภาษาบ้านๆได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แก้วอย่างเงี้ยแก้วยี่สิบห้าบาทนะครับ อ่า มาดูป้าแดงจะทำให้นะครับทุกคน เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงครับ
หกโมงครึ่ง ลงมา แล้วหกโมง
หกโมงเย็นปิด
เย็น ขึ้น ขึ้นแล้ว ประจำ ประจำวัน
ชานม
ก็มีชาเขียวไหมจ๊ะ
นี่
อ่าเอาชาเขียวด้วยหวานหวานปกติ
เอาแบบนี้นะ
ใช่อันนี้ยี่สิบห้าบาท
เอา เอาหวานปกติ
หวานปกติจ้ะ
ใส่ทุกอย่าง
ทุกคน
จ้ะ
เนี่ยป้าแดงขายแก้วยี่สิบห้าบาทดู
อ่าเริ่มเริ่มใส่หลอดให้
น่ารักมาก แบบคมๆเลยอ๋อเป็นป้าแดงเป็นคนใต้เหรอครับ
แต่เนี่ย น่า ได้
ใต้ แต่ภูมิลำเนาไม่อยู่ที่นี่
ไม่ได้อยู่นี่อยู่ใต้หมดเลย
อ๋อเป็นคนใต้ คนคนที่ไหนครับป้าแดง
คน จะบอกว่าคนจังหวัดสงขลา
สงขลาฮารอย
แต่ว่าพูดถึงว่า ตอนตอนตอนเนี้ยอยู่จังหวัดสตูลคนลำเนาอ่ะคนเกิดที่นี่แต่ว่าไปไปสร้าง
อ๋อ แล้วมามาได้แฟนที่นี่เหรอครับ
ไม่ที่นู่นแหละที่บ้านนู่นแหละ
แล้วทำไมมาขายของที่กรุงเทพอะครับ
ก็ลูกมาอยู่นี่
อ๋อ อยู่กับลูก
ก็เลย ได้
อันนี้ลูกเปิดให้ไหมครับร้านนี้
ลูกเปิด
ลูกเปิดป้าแดงก็มาทำให้ลูก
ได้แต่ว่าตอนนี้เป็นของตัวเองหมดแล้ว
อ่า
เนี่ย เก็บตังค์ตัวเองได้เองไม่ต้องให้ใครเลยไม่ต้องแบ่ง
ชีวิตทุกวันนี้เดือดร้อนไหมป้าแดง มีหนี้สินไหม
ไม่ก็เลยไม่เดือดร้อน
โอ้เป็นคนที่แบบว่าบริหารจัดการเงินได้ดีนะป้าแดง
เดือดร้อน
ไม่เดือดร้อนเนาะ
ไอ้เรื่องเงินเรื่องอะไรไม่เดือดร้อนเพราะว่าเรา อายุเยอะจะไปสร้างหนี้ทำไมอะเนาะ
โอ้ดี อันนี้เป็นความคิดที่ดีมาก
จะให้ จะให้สร้างหนี้เหรอ
ไม่มีหนี้สินเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดเนาะป้าแดง
ใช่ โรคก็ไม่มี
เป็นคนเหมือนสุขภาพแข็งแรง อารมณ์ดีด้วยนะป้าเนี่ย
ใช่
ป้าเหมือนเป็นคนอารมณ์ดี
<laughs> อารมณ์ร้ายตรงไหนอ่ะ
เอ อ
ถ้าร้ายมาก็ร้ายตอบดีมาก็ดีตอบแค่นั้นเลยเอออืมลองชิมดูได้ไหม
อารมณ์ดีมาก อ่ะชิมครับ
ได้เลือกเลย
ชาเขียวป้าแดงทำให้น้องดิวนะครับวันนี้ทุกคน
ได้ลองชิม
เผื่อได้ไปลงรายการไง เผื่อแบบคนตามมาซื้อกับป้าแดงไง ใช่
ทำรายการอะไร
ร้านอยู่แถวไหนครับ อยากร้าน
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับตรงนี้
ตรงนี้ก็เรียกอะไร
ซอยพระรามเก้าเหรอป้าแดง
อันนี้หลังรามใช่ไหมคะ
ได้และนี่เหมือนว่า
มาจากทางหลังรามได้
ซอยยี่สิบสี่แยกตรงนี้เป็นแยกยี่แปดเข้ามานี่
อ๋อซอยรามคำแหงยี่สิบสี่แยก
ได้
แยก
ยี่แปด
แยกแยกยี่สิบแปด
ได้
อืม
ถ้าเข้ามาทางพระรามเก้าก็เข้าทางปากซอยสี่สามสี่สามแล้วมา
เข้ามาเรื่อยๆก่อน อ่า แต่ถ้ามาทางหลังรามเข้ามาก่อนขึ้นสะพานก็ร้านป้า
ทะลุกันได้
อืม
จะอยู่ขวามือ
แล้วอร่อย
อร่อยขนาดไหน
อร่อย อร่อยมากๆครับ
อืม
อืม
มันมันแล้วก็มีความติดหวานหน่อยนึง
ได้บอกให้หวานนะ
ถ้าปกติแก้วขนาดนี้แก้วเป็นเจ็ดสิบแปดสิบได้ไหม
ถ้าอืม
ทำไมป้าขายแค่ยี่สิบห้าบาททำไมป้าไม่ขายสัก
แล้วเราขาย
สามห้าอย่างเงี้ยสี่สิบอย่างเงี้ย
เราขายแบบบ้านๆแล้วให้คนที่มาซื้อของเราก็ไม่ได้ไม่ได้ต่างระดับมาจากไหนก็ระดับเดียวกันเหมือนกับว่า
อ่า
คนที่เขาไม่ตังหน่อยก็มากินน้อยนะนี่พูดเรื่องจริง แต่ถ้าคนที่ว่า ระดับเดียวกันเนี่ยจะเยอะเพราะเขาได้กินอิ่มใช่ไหม
อืม เอาขอตังค์หน่อยตังค์หน่อย
สงสารคนมากินด้วยอ่ะอย่างว่า
แก้วละยี่สิบห้าบาท
จ้า
หลับตาได้ไหมครับ อ่าป้าหลับตา
ไม่ต้องลา
หลับตาได้ไหมหลับตาสองวิ หลับตาสองวิได้ไหมโอเค
ใส่ไหนเฮ้ย
<laughs>
เป็นไร
อ่ะให้ป้าหมื่น ให้เฉยๆ ให้เป็นกำลังใจว่าป้าป้าแดงขยันแล้วก็เป็นคนที่สู้ชีวิตสิ่งที่ดิวให้เนี่ยเป็นกำลังใจต่อยอดให้ป้าเนี่ยบางทีป้าอาจจะลงคงลงของหรือเอาไปใช้จ่ายในชีวิต ป้าเป็นคนหนึ่งที่แบบถูกใจดิวมากเลยป้าเป็นคนที่บอกว่าไม่มีหนี้สินจะมีหนี้สินทำไมเราแก่ตัวแล้วเราจะสร้างหนี้สินทำไม แต่เงินส่วนเนี้ย เป็นกำลังใจให้ป้าแดง
อืมเยอะ
เยอะไหม
เยอะ
แต่อยากให้ด้วยกำลังใจ
เยอะมากเยอะมาก ใจด้าน
ป้าแดงเราไป ไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไรคืออย่างอ้ย่างน้อยๆ
อืม โอ
ไม่รู้ดิผมเป็นคนไม่มีมาก่อนเนาะป้าแล้ววันนี้ ผมขับรถมาจริงๆผมจะไปทำงานแล้วไปต่องานแต่ด้วยความว่าผมเห็นรอยยิ้มป้าผมรู้สึกว่า
อืม
กาแฟกาแฟอยู่ร้านแถวเนี้ยมันก็ไม่ใช่ร้านที่หรูร้านที่ดัง เพราะปกติผมก็จะกินในห้างอะไรอย่างเงี้ยครับกินร้านดังกินร้านที่มีกระแส
ได้เข้าใจ แล้วแล้วแล้วอะไรเนี่ย มากไป
ไม่เคยไม่เคยได้รับแบบนี้ละครับ
ไม่จริงจริงนี่เรื่องจริงเลยอ่ะเราไม่เคย
ทำไงป้าแดงถึงจะรับทุกคน หมื่นหนึ่งเก็บไว้ คิดซะบ้าแบบ
เราแค่ห้า
น้ำน้ำ เอาน้ำอะไรครับ อยู่ในไลน์ไปสั่งแล้ว
เออได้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 
ป้าแดง อยาก เอาไปซื้อเอาไปซื้อกินไงไปซื้อกินแล้วก็เป็นกำลังใจเก็บไว้ครับ
นี่
เก็บไว้
ให้จริงๆ
ให้จริงๆให้จริงๆให้ ให้กำลังใจว่าอย่างน้อยๆแบบ ผมได้มาช่วยเหลือป้าแดง
เร็วเร็วแล้วนี่เอาไปทำอะไรเนี่ยเยอะอย่างเนี้ย
ป้าแดงจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เยอะมากอ่ะ เยอะมากเก็บนานนะกว่าจะได้เนี่ยเยอะมากนะเนี่ยเก็บเป็นปียังไม่ได้เลย
จริงเหรอวะ
เรานึกว่าได้สิ่งดีๆก็พอแล้วอะไรก็เราก็ดีหมด
ครับ
จริง
ป้าดีใจไหม
ดีใจ
ป้าน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมดิวช่วยเหลือคนไม่ผิดเลยดิวบอกป้าแหละดิวดิวเห็นป้าแล้วดิวแบบ
แล้วนี่จะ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 เจอที่ไหนอ่ะถ้าจะเจออ่ะ
ถ้าจะเจอ อยากเจออีกเหรอครับ
คุณป้ามีโทรศัพท์ไหมคะ
อืม
โทรศัพท์เล่นเล่นเอ่อโซเชียลไหม
TikTok TikTok
อ่าเดี๋ยวหนูกดเดี๋ยวหนูกดให้ค่ะ
รู้จัก TikTok ไหมครับ รู้รู้จัก
ได้
TikTok ไหม
รู้
อ่า
นะ
เก็บนานเลยป้าบอกหมื่นหนึ่งเนี่ยเก็บนานเลย
นั่นแหละ
แต่นาน
ใช้ได้นานไหม
นาน
นานเก็บไว้ถือว่าแบบ
เพราะว่าเราไม่
น้องดิวนะชื่อน้องดิวนะ น้องดิว จำชื่อน้องดิวไว้อย่างน้อยๆแบบ เคยเคยได้สิ่ง
ใจเต้นตุ๊บๆเลย ใจเต้นตุ๊บๆเลยอ่ะเออ
เป็นกำลังใจวันฝนตกนะ
กำลังใจวันฝนตก
<laughs>
มันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆใช่ไหมครับ สิ่งที่ป้าคิดอยู่อ่ะ
เราว่ามัน มันมีจริงเหรอเนี่ย อืม
มีอยู่จริงครับ กำลังใจที่ดีนะป้า ต่อยอด อย่างน้อยๆวันนี้ดิวได้ทำดีกับป้าดิวไปทำงานมานะป้าเชื่อไหมว่าบางทีอ่ะ วันที่ดิวสบายๆหรือวันที่ดิวสบายกายสบายตัวแล้วดิวรู้สึกว่าดิวอยากมาช่วยเหลือคน ข้างนอกโดยที่คนไม่รู้จักเรานี่แหละแต่ในอย่างน้อยๆเราเป็นมนุษย์ด้วยกัน เรามีความแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอยากให้สังคมนี้น่าอยู่ ป้าแข็งแรงนะป้าสุขภาพแข็งแรง
ทำอะไร อืม หอมไหมเนี่ยยายทั้งวันแล้ว
อ่า
อืมอืม
อ่าหอมได้หอมได้
หอมมีด้วย
ขอบคุณป้าแดงนะคะ
จ้าเอานาน้ำไปกินให้หมดนะ
ป้าแดงน่ารักมาก
มาตอนไหนไปก๋วยเตี๋ยวมาตอนไหนเนี่ย
กำลังใจ
มาแล้ว
โอเคครับ ขอบคุณครับ ไม่ว่าโชคชะตาชีวิตทุกคนจะเจออะไร ขอให้ทุกคนดูคลิปนี้แล้วมีกำลังใจต่อสู้ชีวิตกันทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนบนโลกใบนี้ ขอบคุณครับ